ก็ได้ดูจบกันไปแล้วครับผมสำหรับนัดแรกของโค้ชใหม่นะ ซึ่งรูเบนอโมรินนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ตั้งความหวังเลยนะแต่พอเขาโฆษณานะว่าเป็น new มูรินโญ่ซึ่งผู้โค้ชที่ผมชอบมากที่สุดในโลกนะครับผมนั่นก็คือโชเซ่มูรินโญ่นั่นเองแล้วผมก็เสียดายมากครับที่มูรินโญ่นั้นได้ออกจากแมนยูและพออโมริมโฆษณาว่าเป็นอะไรนะ new มูรินโญ่อย่างเงี้ยเราก็มีความหวัง ซึ่งผมจำไม่ได้นะว่ามูรินโญ่เปิดมานัดแรกของแมนยูนี่ชนะหรือเปล่านะแต่ว่า ก็ถือว่าอโมรินอย่างน้อยเปิดมาก็ดีกว่าเทนฮากอะบอกแค่นี้เพราะเทนฮากเนี่ยเปิดมานัดแรกนี่แพ้โชว์เลยนะครับผมไม่นับไอ้ลิเวอร์พูล 4-0 ที่เมืองไทยนะ แต่อโมรินเปิดมาเสมอครับอ่ะไม่เป็นไรทีมอิปสวิชมันก็เสือกมาคึกในนัดนี้ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งชนะสเปอร์มานัดแรก พอมาเจอกูปุ๊บโอ้โหคึกเลย ซึ่งแผนการเล่นของแมนยูนะครับผม โดยที่ รูเบนอโมริมไม่รู้ว่า เขาอ่านใจผมได้หรือเปล่าหรืออะไรนะผมรู้สึกว่า เอ้ยทำไมกองหลังแมนยูเนี่ยฤดูกาลก่อนน่ะ แบบว่าที่มันเจ็บกันเยอะๆแล้วมันไม่มีตัวแทนอ่ะ พอมาฤดูกาลนี้อ่ะ มันซื้อมาเยอะเลยเว้ยไอ้กองหลังนี่ซื้อมาเยอะเลยผมก็สงสัยว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ กองหลังนี่ มันจะไม่ล้นทีมไปหน่อยเหรอ รูเบนอโมริมก็อ๋อล้นทีมไม่เป็นไรครับนี่เลยจัดยัดลงไปเลย5ตัวโอ้โหชัดเจนครับสำหรับรูเบนอโมริน อย่างนี้เลยนะจัดยัดลงไปเลย5ตัวเน้นๆครับผมสำหรับทางกองหลังแล้วก็แผนก็ ผมไม่เคยเห็นแมนยูเล่นอย่างนี้นะแบบ เห็นผู้คนภาคบอกว่าเล่นล่าสุดเมื่อนานมาแล้ว 2-3 ปีก่อนซึ่ง ผมในยุคเทนฮากนี่ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับว่าเล่นแผนนี้ ซึ่งคราวนี้ครับผมเขานั้นได้เอาอาหมัดนะมายืนอยู่ทางขวา แล้วยืนต่ำกว่าบูโน่ด้วยนะผมก็สงสัยเอ๊ะ มันจะได้ใช้ความเร็วแบบกระชากลากเลื้อยเหรอปรากฏว่าครึ่งแรกไม่ใช่ครึ่งแรกดิช่วงนาทีแรกคือมันกระชากลากเลื้อยเลยแล้วมันก็แบบเปิดมาให้แรชฟอร์ดยิงเข้า 1-0 งงเลยครับเฮ้ย ยิ้มและยิ้มและแมนยูยิ้มและแบบเฮ้ยแฟนแมนยูโอ้โหแบบเฮกันลั่นเลยครับยุคโค้ชใหม่แบบชั้นนี้ที่เรียกว่าโอ้โหเปิดมาครั้งแรกนี่ โอ้โห1 นาทีเท่านั้น1 นาทีนิดๆอ่ะยิงเข้าแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บอ้าวเฮไปได้สักพักอิปสวิชมันมาดีเว้ยผมบอกเลยครับวันนี้อิปสวิชมันเล่นดีกว่าแมนยูเยอะเลยนะแบบชนิดที่ว่าโอ้โหได้ลุ้นมาก แล้วผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์นี่โอ้โห บางผมเขาไม่เข้าใจว่าผู้ตัดสินนี่มันแบบ ทำไมบางทีมันต้องไปยืนอยู่ในตำแหน่งที่มันผิดที่ผิดเวลาด้วยแบบว่า หันมามองเอ้าเจอหน้าผู้ตัดสินกูจะมองเพื่อนอย่างนี้เอ้าจ่ายปุ๊บแบบมันไม่ติดผู้ตัดสินหรอกแต่ว่าผู้ตัดสินอ่ะเหมือนบังรัศมีในการมองอะไรแบบนี้แบบยืนไม่ค่อยเป็นแบบเป็นที่เป็นทางเท่าไหร่นะผมไอตัวนั้นน่ะดีแลบอ่ะ มันก็ทำฟาวล์หนักๆหลายครั้งเหลืองก็ไม่มีให้กูสักใบสุดยอดไหมล่ะโอ้โหแอนโทนีเทเลอร์นะครับผมเพราะว่าอโมรินน่าจะมีเวลาน้อยด้วยเพราะว่าเห็นว่าเขามีเวลาแค่1ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่1ชั่วโมง1สัปดาห์เองนะกว่าในการปรับจูนแผนอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลองทีมอะไรขนาดนั้นให้เวลาเขาหน่อยนะครับผมสำหรับทางรูเบนอโมรินและโปรแกรมก็ทีๆด้วยนะมันจะได้มีเวลาซ้อมแบบลองทีมกันขนาดนั้นเหรอวันนี้ผมก็สงสัยนะครับโดยนัดต่อไปครับผมแมนยูจะไปแข่งในวันศุกร์นะเวลาตีคืนวันพฤหัสเวลาตี 3ก็คือวันศุกร์นั่นแหละตี 3ซึ่ง เป็นเกมยูโรปาลีกนะครับผมก็ยูโรปาลีกไม่รู้ว่าแมนยูยังจะเอาอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับสำหรับผมนะไม่เอาก็ได้เพราะว่าให้ทีมอ่ะมันโฟกัสที่เกมลีกไปเลยแล้วแบบเล่นเกมลีกให้มันดีไปเลยแบบช่วง เล่นยูโรปาลีกก็ลองแผนไปเลยอ่ะให้ผมคิดอย่างนี้นะให้ลองแผนไปเลยซึ่งผมก็คิดเห็นยังไงกับทางรูเบนอโมริมผมรู้สึกว่าต้องให้เวลาแกนะครับแล้วแต่ว่าดูมี action นะรูเบนอโมริมก็แบบอาจจะไม่แบบยืนไอ้ <laughs> เคร่งขรึมแบบตอนยิงเข้า 1-0 เนี่ยอโมริมนี่โอ้หน้าเครียดเลยนะแบบทำหน้าเคร่งเครียดแล้วพอโดนตีเสมอ 1-1 ก็แบบเอามือปิดปากอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเกมนี้ต้องชมโอนาน่านะแบบว่าโอนาน่านี่ยิงถ้าเกิดว่าไม่มีโอนาน่าเราเสีย2ประตูเป็นอย่างน้อยอะแต่ว่าลูกที่เสียประตูอะก็โทษแกไม่ได้นะไอ้มัดลาอุยมันเสือกไปหม่งแล้วมันแฉลบแล้วเสือกเข้าพอดีอะซวยอีกแต่ว่าแมนยูในครั้งนี้ก็คือแบบเดิมก็คือว่าจังหวะที่มันแบบกล้าได้กล้าเสี่ยงอะมันไม่เสี่ยงเว้ยมันเสือกเซฟแล้วมันก็เสือกจ่ายคืนหลังเปิดถ้าเกิดว่าเป็นพวกเราอะเราอย่างเราเนี่ยถ้าเราไปด้านหน้าเนี่ยเราไม่ใช่มืออาชีพอะเราแบบพอไปหน้าปุ๊บมันเสี่ยงยิงเสี่ยงยิงเสี่ยงยิงเลยอ่ะมันไม่ได้คิดแบบมันไม่ได้คิดลึกแบบพวกนักเตะมืออาชีพเลยขนาดนั้นนะผมอ่ะใครคิดเห็นยังไงกับรูเบนอโมริมในนัดแรกที่เสมอ ก็ถือว่าอย่างน้อยอ่ะเริ่มต้นได้ดีกว่าเทนฮากแล้วก็ทางหลุยส์ฟานเกาอ่ะอย่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ